วันนี้ก็พามาดูห้องสมุด คัมภีร์สมุดข่อย โอ้ ห่อผ้าแบบ ภายในเก่าแก่มากๆนะคะทุกคน อ่านไม่ออก นี่คือตู้อะไรเอ่ย
ตู้เก็บพระคัมภีร์
ตู้เก็บพระคัมภีร์นั่นแหละ
ลายรดน้ำแบบนี้ลายรดน้ำ
ดูแบบ เนื้อแบบ เก่าแก่มากๆ นี่ก็ที่เห็นเนี่ยเป็นชั้นๆชั้นๆนี่คือ เป็นสมุดคัมภีร์หมดเลย สมุดข่อย กระดาษข่อย
ที่มันเกี่ยวกับดวงบ้าง